นี่คือสตรอเบอรี่พันธุ์คาวริโนะนะคะ เป็นพันธุ์ที่ปลูกเร็วที่สุด ปลูกก่อนเพื่อนนะคะ แล้วก็โต ตอนเนี้ยต้นโตที่สุดแล้วมั้ง ดอกก็เริ่มออกแล้วนะคะ เนี่ยก็คลุมผ้ายางแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะ มันก็ยังมี เนี่ย เราก็ติดเป็นจุดๆไปไง แล้วมาเก็บรายละเอียดทีหลัง ก็เห็นแล้วก็หายเหนื่อยค่ะ เนี่ยยอดไหลที่เราเก็บไว้เนี่ย ก็คือเอาไว้เสียบยอดไหลที่จะเป็นต้นแม่พันธุ์ของปีหน้านะคะ ก็ยังเก็บไว้อยู่ แต่ว่ายังไม่ได้เสียบไง ก็มาถึงตรงนี้แล้วก็มันโล่งอะนะ ก็คือคลุมผ้ายางเสร็จแล้วมันกับว่าสตรอเบอรี่มันจะโตขนาดไหน เราก็ไม่ต้องกังวลไง ว่าถ้าเรายังไม่ได้ทำเนี่ย เราจะแบบกังวลว่า เฮ้ย มันโต ยิ่งโตมาก มันยิ่งทำยากอะไรเงี้ยนะ ก็นี่คือคาวริโนะนะคะ ขอฝากชื่อเสียงเรียงนามไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของมิตรรักแฟนเพลงด้วยนะคะ <laughs> คาวริโนะ นี่ แถวเนี้ย สองแถวเนี่ยเราปลูกถี่ ปลูก 10 เซนนะคะ ปลูกถี่ ปลูกถี่ ยิ่งปลูกถี่แหละยิ่งโตเร็ว ยิ่งปลูกห่างๆ มันยิ่งโตช้า ความรู้สึกนะ ความรู้สึกเราอะ พอปลูกถี่แล้วมันแย่งกันโตไง โตเร็วดีจริงๆเลย <laughs> ก็นี่คือคาวริโนะนะคะ ประมาณปลายๆเดือน 11 ก็คงจะได้ชิมกันนะคะ ฝากชื่อเสียงเรียงนามไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ คาวริโนะ พันธุ์เนี้ยหวานอร่อย ความเปรี้ยวน้อยนะคะ ลูกใหญ่กินง่าย นี่